หนุ่มโสดคนต่อไป
เชิ ญ
รับแซบแซบแซบกันหน่อยนะน้องครับมารับรับทราบหน่อยสิว่าพี่โสดมาเต้นแซบแซบให้ดูหน่อยสิน้องครับมาเชิบเชิบเชิบกันนะมาแซบกับพี่เลยสวยเสียสวยเสียสวยสะดึงแถมหุ่นตึงเปรี้ยสวยเสียสวยเสียสวยสะดึงแถมหุ่นตึงเปรี้ยเสียววุ้ยเสียววุ้ยเสียวคนใจเสียวเลยโว้ย น้องจ๋าพี่รู้นะจ้าว่าน้องซิงน้องซิงชอบเสียงอาแซมชาพี่ก็อยากให้น้องร้องมาร้องเพลงกันได้ปะไหนลองไม่พี่สิ test สิ test สิ test ไหมคาราโอเกะหน้าเป๊ะหุ่นเป๊ะถ้าเป็นคอมจะเอาโน้ตตกอยากคบอยากซบอยากจะรู้ว่าฟัง
เฮ้ย
กดมันดีนะ
ห้ามไอ้คนนี้คนนี้ทำตาม
พ่อผู้ใหญ่สวัสดีครับพ่อผู้ใหญ่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีครับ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 
โอ้
โอ้พ่อผู้ใหญ่ที่ไหว้ชาวบ้านมาโอ้โหสามสิบโพเดียมเลยนะคะ
อย่าเรียกว่าพ่อผู้ใหญ่เลยฮะ
อะไรอ่ะ
เรียกว่าเจ้าคณะตำบลดีกว่าแบบนี้ คุณดูคืนเคลงทีเดียวถ้าจะถามว่าตื่นเต้นไหมคงตอบว่าไม่
ไม่เหลือครับ
ไม่เหลือเลยนะ
เหรอเหรอเหรอ
อ๋อไอความตื่นเต้นก็มีแต่ไอความคึกครื้นก็มา
คือมันตื่นเต้นครับเลยสั่นสู้
อ๋อ
อ๋อ
แต่
นี่ไงใครที่บอกโอ้ตายผู้ชายดูหงิมหงิมติ๋มติ๋มดูเด็กๆนี่ค่ะเราจัดตัวนี้ให้นะคะ
เออ
นี่ไม่หน้าตาไม่น่าจะใช่คนดีแน่นอนนะคะ
<laughs> ที่โกนหัวนี้ไม่ได้ว่าเพิ่งสึกนะฮะ
ไปทำอะไรมาคะ
ออกจากแดนสี่มาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว อ่าก็เป็นสไตล์ของเขา skinhead ครับผม
อ่า
ดูจากวงจากแว่นนี่ถ้าอยู่นิวยอร์กนี่ก็ถือว่านี่เซเลบเลยนะ
โอ้โห
พวกฮิปฮอปฮิปฮอปนี่สไตล์นี่เลย
หอบอย่างนี้เลย
Hey yo Hey yo what's up man Hey yo ว่า yo เป็นเป็นไหมเนี่ยนะ
หอบเฮ้ยโยโยโย
เฮ้ย Hey yo Hey yo Hey dude เฮ้ยอย่างงี้เออ
อ่า โอเค
กระเป๋าตังค์หายไหมกระเป๋าตังค์หายไหม
เออเออเอาละหนุ่มโสด
ครับผม
ผมว่าคุณพร้อมที่จะแนะนำตัวให้กับสาวๆได้รู้จักคุณ
ครับ
จัดไป
สวัสดีครับ
นั่นแหละครับคือผู้ชายคนนี้นะฮะ
ยังค่ะ
ยังเลยนะ
เขาแค่สวัสดีค่ะ
ยัง ยังครับเพิ่งสวัสดีครับ
เห็นเงื้องหน้าเหลือเกิน
ค่ะ
ผมมอสครับปัญจศรี ล้ำเลิศ คบคนหล่อแล้วไม่ลุ่ง ลองมาคบคนมีพุงดูเอามา
สโลแกนมันดูแบบเหยียดหยามและเชิญชวนยังไงก็ไม่รู้
เออ คือมีฐานะหรือเปล่าไม่รู้แต่คอเลสเตอรอลและไขมันนี่มีฮะ
เพียบ
แน่น
เป็นไงฮะ
แน่นฮะ
แถมแถมความดันแล้วก็เส้นเลือดหัวใจอุดตันด้วย
เดี๋ยวนะทั้งที่ ตั้งแต่ออกมาถามมีอะไรดีบ้างเหรอ
<laughs>
คะคุณอ่ะ
ครับ
คุณฮะอย่าเพิ่งไปประเมินคนจากภายนอกอันนี้ผมแอบบอกก่อนเลยนะปกติเห็นใน วี ที อาร์
อ่า
บ้านเขาเนี่ยนะฮะ
ยังไงยังไง
ข้างหลังติดภูเขา
โอ้โห
ข้างหน้าติดแม่น้ำ
โอ้โห
ข้างๆติดสนามกอล์ฟ
โอ้โหแล้วตัวบ้านอ่ะ
ติดจำนองอยู่ตอนนี้ เอาละหนุ่มโสดคุณจะมีพุงไม่มีพุงจะหล่อไม่หล่อก็ไม่รู้แหละเพราะว่าสาวๆได้ตัดสินคุณแล้ว นี่เป็นช่วงวินาทีชี้เป็นชี้ตาย
ครับ
รอดูตอนนี้ถ้าชอบผู้ชายคนนี้ให้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ชอบดับไฟ ดับไปสิบสี่คนเหลือสิบหกคนเอาละสิบสี่คนเขาคิดยังไงกับคุณ
ครับ
ที่ดับไฟสิบหกคนเขาคิดยังไงที่ยังเปิดไฟลองไปดูระหว่างนี้นะฮะก่อนที่ผมจะไปต้อนรับอิงที่เป็นสาวโสดคนใหม่ของเรานี่นะผมขอเจอกับไฟฟ้าก่อนเลยดีกว่าช่วงก่อนหน้านี้คุณปิดไฟเป็นว่าเล่นวันนี้ไฟฟ้าคุณกลับมาพร้อมฟอร์มการเล่นใหม่นะคุณดูใจเย็นสุขุมแล้วก็ให้โอกาสคนมากขึ้นนะ
ใช่ ใช่ค่ะเขาดูเป็นคนแบบอยู่ด้วยน่าจะ happy อ่ะดูอารมณ์ดีไงคะ
ใช่เราก็ต้องการแค่นี้แหละเราจะอะไรมากมายมาใครที่หยุด
ใช่ จริงๆเป็นคนชอบเต้นตามที่ต่างๆนะคะแบบหมายถึงแบบเฮ้ยเรามีอารมณ์แบบเวลาได้ยินเพลงเราก็เอยอยากเต้นแต่เราต้องเก็บเอาไว้แต่เขาดูกะ
ตื่นเดินเต้นเต้นเต้นเดินเต้นเดินเต้นเออ
ใช่ใช่
เออเออเออ
เราก็เลยรู้สึกเออ
เต้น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 อ่ะ
มันเดี๋ยวไม่สวยเขาไม่เลือกทำไงอ่ะ
อ๋
เออ
ใช่ไหม
อ
แอบไปนิดนึง
อุ้ยเดี๋ยวนะยืนเฉยๆก็ไม่ได้สวยสักเท่าไหร่ แม็กผู้ชายคนนี้ทำไมถึงไม่ได้ในสายตาคุณ
โดยรวมเขาดูเป็นคนดูอบอุ่นนะคะ ดูสนุก friendly ดี แต่ว่าพอดีว่าหนูกลัวว่าถ้าเกิดว่าเราไปต่อเนี่ย เราอาจจะต้องไปทำประกันสุขภาพด้วยกันนะคะ
อ๋อ นี่ต้องซื้อต้องซื้อแพ็กเกจความดันกับเบาหวานคู่กันเลยนะ เอออิงครับต้อนรับสู่ Take Me Out Thailand ครับ
ขอบคุณค่ะ
เราเป็นเกียรติที่ได้คุณมาเป็นส่วนหนึ่งนะฮะฮะ
แล้ว น้าเนคคะขอสวัสดีแบบเขาบ้างได้ไหมคะ
อ่าเชิญเชิญเชิญ
สวัสดีค่ะ
ฮะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะตลกตามเขาไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
เออ เอาเป็นว่าผมไม่มีคำถามอะไรจะถามอิงแล้วกันนิดนึงคุณเปิดไฟไว้อิงผู้ชายคนนี้เป็นยังไง
ค่ะ คือมองจากหน้าตาของเขาแล้วเนี่ยดูเป็นคนมีความรู้
อ่า
พอดีว่ามีคำถามอยากถามอย่างหนึ่งค่ะ
เชิญ
เอ่อขอโทษนะคะ พอทราบไหมคะว่าประเทศไทยอยู่ตรงไหนอะคะ
อยู่ในแผนที่โลกครับ
อ๋อแต่อิงไม่คิดอย่างนั้นนะคะ อิงคิดว่าไทยอยู่ในเจอ เธออยู่ในใจเราอะ
แหมกำลังสนุกเลยค่ะคุณผู้ชมแต่ความสนุกยังไม่หมดอยู่เพียงเท่านี้นะคะต้องติดตามชมกันต่อในสัปดาห์หน้าว่าหนุ่มโสดคนนี้จะได้ไปเดทหรือไม่ ถ้าคุณอยากจะมีประสบการณ์ร่วมแบบนี้สมัครกันเข้ามาค่ะที่ ที วี thunder ดอท ซี โอ ดอท ที เอช รวมทั้ง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เทคมีเอาท์ไทยแลนด์ ค่ะ
คุณจะไม่พลาด Take Me Out Thailand ในทุกวินาที ชมย้อนหลังได้ทุกเมื่อที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช ที วี thunder Official
และวันนี้ขอบคุณ เอ็ม ที ไอ ที่ทำให้สาวๆของเราและหนุ่มๆของเราดูดีเสมอค่ะ
บอกได้เลยฮะว่าความสนุกสนานรออยู่ตรงนี้เสมอครับ Take Me Out Thailand
สวัสดีค่ะ
ว่าชอบเธอคนนี้ อยากจะบอกเธอสักทีว่าฉันจะยังโชคดี ถ้าเธอจะไม่ดับไฟโปรดอย่าใจร้าย
อุ๊ยชาร์จแป๊บเดียวแบตจะเต็มแล้วอะ
ไม่ได้เธออย่าเพิ่งทิ้งไปแล้วช่วยเปิดไฟไว้ทีแต่อย่าขอ
แล้วคุณหมอบอกไหมว่าโรคนี้มันเป็นยังไงอาการเขาเป็นยังไงคะ
เอ่อเป็นตั้งแต่กำเนิดครับเป็นโรคพันธุกรรมบกพร่อง
ค่ะ
แต่ความจริงก็คือความจริงอยู่ดีครับหนุ่มโสด สาวๆทั้งสี่คนไม่มีความจำเป็นต้องสงสารคุณเลย คุณรู้ใช่ไหมฮะเราอยู่ในซีซั่น 8 ที่ทุกคนจริงใจกับความรู้สึกตัวเองอยู่แล้วนั่นหมายความว่าคุณอาจจะ
ครับ
black out
ครับ
คุณคิดยังไง
ถ้า black out เหรอ ไม่ได้เสียใจนะ แต่ถ้ามีใครสักคนเปิดไฟรอผมว่าเป็นปาฏิหาริย์นะ
อ่า
ติดตามดูค่ะว่าปาฏิหาริย์นั้นจะเกิดขึ้นหรือไม่
ครับ
ครั้งแรกที่วงการโทรทัศน์ไทยต้องจารึก เมื่อ Take Me Out Thailand เปิดพื้นที่ให้สาวอวบ big size เข้ามายึดทั้ง สามสิบ โพเดียม นี่คือโอกาสที่ดีที่คุณจะได้เดทกับหนุ่มโสดสุดฮอตที่ชื่นชอบในแบบที่คุณเป็น ใครรู้ตัวว่าเป็นสาวเจ้าเนื้อและยังโสด สามารถสมัครเข้ามาร่วมสนุกได้แล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท TV thunder ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช รับรองงานนี้โพเดียมจะต้องสะเทือน
คุณผู้ชมคะ ถ้าคุณไม่อยากพลาดรายการ Take Me Out สักตอนคุณอย่าลืมนะคะ กด Subscribe ไปด้วยค่ะ
และยังมีความสนุกแบบ uncensored อีกมากมาย แต่การจะเข้าถึงความฮาเหล่านั้นได้ ต้องกดสับตะไคร้ตรงนี้เท่านั้นนะครับ
Subscribe ไม่ใช่ Subscribe